สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox map เฟฟ Roblox map เฟฟ เข้ามาใน map เฟฟแล้ว แล้วไหนครับไฟทุกคน ผมไม่มีไฟเลย ว้าย เฟฟ ไอ้เฟฟนี่คือตัวอะไรครับทุกคน ให้มันกัดหัวผม ปล่อยเจ้าเฟฟ หลุดแล้ว หลุดแล้ว อ่ะ อ๋อ เฟฟมันคือสัตว์ประหลาดที่จะกินร่างคุณนะครับ ของคุณ ผมพอแล้ว ผมกลัว โอ้โห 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 ผมติดบั๊ก ผมติดบั๊ก ผมต้องหนีรอดจากเฟฟยังไง ผมไปละ ไม่อยู่แล้วครับ